เฮ้ย แบบนี้ดีเลย ถ้าเชลซีไม่อยากจ่ายการ์นาโช 50 ล้าน งั้นเอาแบบนี้แหล่งข่าวครับของเบนจาขอบครับ ได้รายงานเขาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ยังพูดคุยกับเชลซีอยู่นะในดีลของการ์นาโชนะครับว่าเฮ้ยยังไงสรุปยังไงจะขายอะไรยังไงเท่าไหร่ แต่แมนยูไนเต็ดได้ถามเชลซีนะครับว่าเฮ้ยอังเดรซานโตสเนี่ยตัวนี้น่าสนใจนะ ก็เลยได้ทำการติดต่อเชลซีนะว่าเฮ้ยผมสนใจนะตัวนี้หมายความว่าอะไรครับแลกหรือเปล่าถ้าอย่างเงี้ย เอาแลกก็แลกไหนๆก็ไหนๆแล้วชอบสะสมเด็กเทพหรือไม่ใช่เหรออังเดรซานโตสเนี่ยก็เป็นเด็กเทพในตำแหน่งกลางรับ ซึ่งแมนยูเนี่ยขาดพอดีอยากหาตำแหน่งตรงเนี้ยมาเติมเต็ม เพราะว่าอังเดรซานโตสเนี่ยพี่ก็มองไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะไปแย่งตำแหน่งไกเซโดกับเอนโซของเองยังไง เลยต้องไปปล่อยยืมก่อนถูกไหมอังเดรซานโตสก็เป็นตำแหน่งที่พี่อยากได้เหมือนกันเพราะว่าตำแหน่งนี้พี่กำลังหาอยู่เพราะว่าบาเลบาเนี่ยไบตันมันไม่ยอมขายพี่ ส่วนเองเชลซีเองก็อยากได้ปีกซ้ายที่จะไปเป็นตัวแบกให้กับทีมอยู่แล้วเองก็ต้องการการ์นาโชของพี่เช่นกัน เพราะลำพังไอ้เจ้ากิทเทนเนี่ยที่ซื้อมาใหม่เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่า ก็ต้องมาลองอยู่ แต่การ์นาโชของพี่เนี่ยการันตีให้แล้ว 2-3 ฤดูกาลเลยว่ามันเล่นได้ และมันเล่นแจ๋วด้วย และพี่การันตีตรงนี้เลยว่ามันแบกปีกให้เองแน่นอนครับ ซ้ายการ์นาโชขวาเนโตแน่ๆครับ ทางออกง่ายๆเลย ถ้าไม่อยากเสียเงิน 50 ล้าน ก็เอานักเตะมาแลกเพื่อเป็นการ win-win ของเราทั้งคู่แมนยูและเชลซี เอาอังเดรซานโตสมาให้พี่ แล้วพี่จะส่งการ์นาโชไปให้ โอเคค่ะแบบนี้ดีดิวจัดไป <laughs>